โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับ ก็แจ้งล่วงหน้ากัน ก่อนจะเข้าเกมก็จะมีประกาศแจ้งล่วงหน้ากันนะครับ ก็มาอัปเดตกันเลยเนาะสำหรับร้านค้าสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมี Apple นะครับผักกาดขาว สิ่งของที่น่าซื้อนะครับที่แนะนำสำหรับผู้เล่นก็จะเป็นกุญแจสมบัตินะครับ ถ้าใครมี ticket เหลือก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ส่วนอันอื่นจากที่มองดูนะครับ สำหรับใครขาดม้านะครับ ม้าไฟนะครับ อาชาเพลิงนะครับ รถเลื่อนหิมะนะครับ หรือ biker นะครับ ที่แลกจาก rank เมื่อ season ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ขาด 5 เศษเนาะ ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ 5 กล่อง ก็ตกอยู่ 2,000 เพชรนะครับ สำหรับกล่องแพทค้อนนิรภัยตรงนี้นะครับ ก็จากกล่องหลายๆคนอาจจะมองเป็นอาวุธนะครับ แต่ ไม่ใช่นะครับ จะเป็นค้อนตีบวกสำหรับ ชุดอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงนะครับ แพ็คแครอทนะครับ หินพัฒนา สำหรับที่แนะนำนะครับ ก็จะมี กุญแจสมบัตินะครับ แล้วก็ แพ็กสัตว์ขี่นะครับสำหรับใครที่ขาดเนาะ สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่าคาถาไอป๊อปนะครับ หรือเจ้าอาวุธชิ้นนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เนาะแล้วก็อยากได้นะครับ ก็จะวนมาขายประมาณนี้นะครับ ก็จะวนมาขายแบบเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อย่างตอนนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เราไปดูกิจกรรมดินแดนสวรรค์โบราณกันนะครับ จากที่ดูก็จะมีออปติมัสนะครับ ก็คือด้วงเนาะ อีกอันเป็นฟอสซิล ไดโนเสาร์นะครับ ถือว่า ตัวเก่งเลยนะครับ โฮโล โอเค10 อัน โอ้ใช้60แล้วเหรอ จากปกติใช้40หรือเราตกข่าวเนาะ <laughs> โอเคครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวไหนบ้างเนาะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นนี่ครับออปติมัสนะครับ ก็ด้วงนั่นแหละครับ สายถึกนะครับสำหรับใครที่ ชอบสายถึกๆอึดๆก็แนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ สำหรับใครเป็นสาย damage ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง damage ค่อนข้างจัดจ้านเลยนะครับ ก็มี skill ลดความเสียหาย 30% ด้วยนะครับ 2 รอบ ต่อไปเป็น สำหรับใครที่ใช้เพชรตรงนี้หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อัปเดตข่าวสารใหม่นะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าต้องมีงบประมาณ 30,000 ขึ้นไปนะครับ หรือ 35,000 นะครับ ใครอยากได้แบบ สัตว์ขี่แบบชัวร์ๆนะครับ แบบ ตรงนี้นะครับ ชัวร์ๆเลยนะครับ 35,000 แล้วก็ต้องมี ticket สำรองไว้ด้วยนะครับ เผื่อเวลากดโดนระเบิดนะครับ จะได้ใช้ ticket ในการปลด ไม่ต้อง reset ใหม่นะครับ จะได้จบๆไปเลยเนาะ แล้วก็สำหรับใครเพชรไม่พอนะครับ สามารถใช้ ticket ในการแลกได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการหาเพชรด่วนๆนะครับ หรืออยากเก็บเพชรไว้เยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้กดตรงนี้นะครับ เรากด 75 ticket นะครับ มีโอกาสได้ตั้งแต่ 90 เพชรถึง 125 เพชรนะครับ ยังไงก็ได้เพิ่มอยู่แล้วนะครับ จาก rate ปกตินะครับ rate ปกติคือ 100 ticket ได้ 100 เพชรนะครับ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างคุ้มพอสมควรนะครับ ดีกว่าไปแลกโดยตรงแบบนี้นะครับ สำหรับ กล่องค้อนเนาะที่พูดไว้ก่อนหน้าก็จะเป็น ชิ้นส่วนค้อนที่เอาไว้ตีบวกนะครับ ก็เป็นแบบไหนจะเข้าให้ดูนะครับ เป็นค้อนแบบนี้นะครับในกล่องเนาะ ก็หาได้จาก dungeon นะครับ สามารถหาได้เนาะ ที่เห็นค้อนพวกนี้ก็คือ จาก dungeon ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เคยซื้อจากร้านค้านะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างหาง่ายพอสมควรนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ สำหรับใครที่ขยันลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ ร้านค้าสำหรับแนะนำร้านค้าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็มี dungeon นี่ครับ ชายฝั่งทองคำครับ ที่มาก่อนหน้านี้นะครับ ที่ใช้แลกเป็นอะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ ก็มีเทคนิคการฟาร์มอยู่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เราออกไป โซโล่เดี่ยวดีกว่านะครับ วิธีนี้เล่นได้ทุกคนนะครับ มีข้อแม้คือเราต้องมีปีกนะครับ ถ้าจะให้ง่ายเลยก็ต้องมีปีกเป็นปีกสีขาวหรือสีเขียวนะครับ วิธีใช้งานก็คือบินเข้าไปนะครับ นับจากขาแรกนะครับ ถอยหลังไปอีกหนึ่งขาก็คือขาที่2ของปูนะครับ เดินเข้าไปนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ก็เคาะธรรมดาไปก่อนครับ อ้าว ตาย <laughs> โอเค เดี๋ยวตาใหม่แล้วกันนะครับ จะได้กดข้าม turn ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแบบ ไม่เห็นชัดเนาะ เดี๋ยวผู้เล่นใหม่เขา ตีไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับ อาจจะใช้เครื่องบินกระดาษเครื่องร่อนธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีปีกแบบ บินแล้ว สามารถเดินได้หรือ ยิงต่อได้นะครับ ทำไมถึงต้องใช้แบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราบินพลาดนะครับ เราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ กดข้าม turn ครับ เจ้าบอส map จะกระโดดนะครับ ซึ่งเราจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเวลอะไรก็ตามนะครับ ที่ลงด่านนี้ได้นะครับ คือคุณมาอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ยิงฟรีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบอสจะตายนะครับ นี่ครับ คุณจะไม่โดน damage นะครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะ โอเค สำหรับผม damage ถึงก็ยิงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้เนาะ แล้วก็ของที่ใช้แลกนะครับ ก็อยู่ที่ตรงกิจกรรมนะครับ แลกเปลี่ยนเปลือกหอยสีทองนะครับ ก็จะมีน้ำเต้านะครับ เหินหาว ถามว่าควรแลกไว้ไหม ก็สำหรับใครที่แต้มเหลือก็แนะนำให้แลกไว้สัก 5 เศษเนาะ ถ้าเข้ามาในแรงอีกทีก็จะได้อยู่ 45 รวมกับตรงนี้อีก 5 เศษก็จะได้ใช้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องหาเศษที่หายไปนะครับ สำหรับใครหลายๆคนที่แบบ รอของในร้านค้ามาแล้วซื้อขาดอีก 5 เศษแบบเนี้ย ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้เก็บเศษเนาะ สำหรับใครที่ไม่รีบนะครับ ก็แลกไว้สัก 5 เศษนะครับ ก็ไม่เสียหายเนาะ เวลาเขาเอาเข้าในแรงนะครับ เราก็จะได้ ซื้อในแรงหมดเลย 45 เศษ บวกกับเรามีอยู่แล้ว 5 เศษก็จะได้ใช้ไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้แลกเป็น นี่ครับ กุญแจลอตโต้ กุญแจสมบัตินะครับ แนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ของฟรีเนาะ 1 ดอกมีค่าเท่ากับ 60 ticket นะครับ 60 ticket ก็มีค่าอยู่ประมาณ 20 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จำเป็นเลย ขออนุญาตไม่ไปแล้วกันนะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นทองนะครับ ซึ่งใช้จำเป็นมากในการอัพตัวละครช่วงแรกๆนะครับ สำหรับผู้เล่นเก่าก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมจะแลกทองตรงนี้นะครับ ว่าแล้วก็แลกให้ดูเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ที่เลเวลยังไม่ถึง 60 นะครับ ก็แนะนำให้แลกหินแร่ก็ได้นะครับ 3 อย่างนี้เลย ส่วนตัวผมก็จะแลกถ่านนะครับ ซึ่งถ่านผมใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ก็มีขีดจำกัดด้วยนะครับ ไม่สามารถแลกได้เรื่อยๆนะครับ อย่างถ่านก็สามารถแลกได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เตาหลอมเลเวลระดับ 9 นะครับ หลอมเลเวล 1 นะครับ ใช้ก้อนหินทั้งหมด 1,030 ก้อนนะครับ นั่นแหละฮะ ใช้โคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวไปลงอีกสักตาก็แลกน่าจะจบแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ